หินปูนเกาะกระดูกเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับนะหินปูนก็คือเกิดจากการที่มีการอักเสบเรื้อรังที่จุดใดจุดหนึ่งครับในเลือดของเราเนี่ยจะมีแคลเซียมละลายอยู่นะครับทุกครั้งที่มีการอักเสบเนี่ยเลือดก็จะมาเลี้ยงบริเวณตรงนี้มากขึ้นเพื่อต้องการให้ เขาเรียกว่าอย่างที่หมอบอกคือน้ำเลือดมันมีปัจจัยในการซ่อมแซมอยู่นะครับแต่ว่ามันก็มีแคลเซียมด้วยมันก็จะมาพอกเกาะกันเพราะฉะนั้นในคนที่เส้นเลือดอ่อนแอนะครับเป็นโรคหัวใจหรือว่าคนที่กระดูกคอเสื่อมอักเสบเรื้อรังก็จะมีหินปูนเกาะก็คล้ายๆกับพังผืดเหมือนกันครับพังผืดก็เป็นกล้ามเนื้อที่อักเสบมีการฉีกบ่อยๆนะครับกล้ามเนื้อที่ไม่แข็งแรงมีการใช้งานซ้ำซากจำเจ เวลามีการฉีกกล้ามเนื้อแล้วเรารักษาไม่ทันหายเราไปใช้งานก่อน นะเช่น เอ็นข้อมือฉีกเราก็ต้องไปพิมพ์คอมพิวเตอร์ต่อพวกนี้มันจะพัฒนาการเป็นพังผืดขึ้นมาพังผืดก็คือแผลเป็นที่เกิดขึ้นหลายชั้นทำให้ เวลามีการใช้งานซ้ำๆเนี่ยพังผืดตัวนี้มันไม่ยอมหายครับมันจะเกาะติดตรงจุดที่เราเป็นอยู่และทำให้เราเจ็บง่าย พังผืดตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติคือมันไม่ค่อยยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรมันจะฉีกง่ายไม่เหมือนกล้ามเนื้อครับ เมื่ออายุ 16 เคยหกล้มนะครับต้องนอนเฉยๆประมาณ1เดือนกว่าๆอันนั้นไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับตอนนี้อายุ 49 แล้วพอนั่งนานๆเอวปวดมากจะต้องนั่งก้มหลังถึงจะหายอยากทราบว่าจากสาเหตุเก่าหรือไม่เนี่ย อันนี้ต้องดูว่าหนึ่งก็คือตอนที่หกล้มนั้นเนี่ยก้นกระแทกพื้นหรือเปล่าเพราะผมเจอหลายรายในพนักงานที่นี่แบงก์กรุงเทพนี่ก็มีอยู่หลายรายเหมือนกันที่มาหาผมแล้วก็ เวลาเขาส่งพนักงานไปที่ต่างจังหวัดเนี่ย รถประจำตำแหน่งของพนักงานพวกนี้คือ Vios หรือไม่ก็รถบรรทุกรถปิกอัพแต่ว่ารถมันตกไปข้างทาง แล้วเขาก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะฮะก็ทักอาทิตย์เจ็บหลังเพราะเอ็กซเรย์กระดูกสันหลังยุบลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเป็นได้นะครับเพราะว่าถ้ากระดูกสันหลังยุบเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ากล้ามเนื้อหลังจะต้องทำงานมากกว่าปกติในเด็กอายุน้อยๆหรือในคนหนุ่มสาวที่มีกระดูกสันหลังยุบเนี่ยกลุ่มนี้จะปวดหลังง่ายกว่าปกตินะครับก็ต้องไปดูว่าเป็นจากอะไรแต่ถ้าเอ็กซเรย์แล้วไม่มีกระดูกสันหลังยุบก็ต้องมาหาดูว่ากล้ามเนื้อหลังเราอ่อนแอหรือเปล่านะครับ อันนี้คำถามฉีดซีเมนต์มีอายุซีเมนต์อยู่ที่สันหลังกี่ปีตลอดชีวิตครับเหมือนเราอุดฟันนะครับ ซีเมนต์คล้ายๆกันเราอุดฟันมันก็ตลอดชีวิตยกเว้นเราไปกระเทือนมันแตกออกมาที่อุดฟันแต่ว่ากระดูกสันหลังเนี่ยมันเป็นการฉีดซีเมนต์เข้าไปในกระดูกสันหลังเพราะฉะนั้นมันไม่อยู่ข้างนอกครับกระดูกมันคุ้มมันอยู่ ทำไมเราต้องฉีดเพราะว่าในส่วนสูงอายุนะครับกระดูกสันหลังเป็นโพรงอยู่ฮะเวลาหักปุ๊บเนี่ยมันไม่ยอมติดกัน เราเอาซีเมนต์เป็นตัวเชื่อมทำให้คนไข้หายเจ็บข้อบ่งชี้ในการฉีดก็คือว่า คนไข้ที่รักษาแบบใส่เสื้อเกราะแล้วไม่ได้ผลฮะเจ็บทรมานมีผลต่อชีวิตเขามากขยับอะไรไม่ได้เลยปวดมากนะครับ ก่อนจะฉีดก็ต้องมานั่งคุยความเสี่ยงก่อน <laughs> นะครับรับความเสี่ยงได้ไหมเพราะมันมีโอกาสลีกนะครับถึงแม้เปอร์เซ็นต์มันจะน้อยก็ต้องรู้ไว้นะครับถ้ารับความเสี่ยงได้ก็ทำนะครับ ได้รับการผ่าตัดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทคอข้อที่3มาแล้วนะครับ แต่ยังมีอาการปวดคออยู่เพราะเมื่อนั่งทำงานนานๆก็ควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะเพื่อไม่ให้ปวดคอนะคะเป็นผู้หญิงนะครับ ก็เสียดายนะครับผ่าไปแล้ว <laughs> แต่ยังมีอีก7ป้องครับที่ยังไม่ได้ผ่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแก้ไขต้นเหตุแล้วหรือยังครับการผ่าตัดเนี่ยเป็นทางเลือกสุดท้าย หมอเป็นหมอผ่าตัดแต่มาบอกวิธีการที่ไม่ผ่าตัดเนี่ยแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าการผ่าตัดไม่ได้รักษาจริงๆนะครับรักษาแค่ที่การกดทับเท่านั้นหลังจากนั้น step 2ก็คือต้องไปฟื้นฟูนะครับว่าเรามีกล้ามเนื้อคออ่อนแอหรือเปล่านะครับถ้าคุณหมอเขาไม่ได้พูด คุณหมอที่ผ่าตัดทุกคนไม่ได้พูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการฟื้นฟูกล้ามเนื้อก็จำเป็นต้องไปหาคุณหมอกายภาพให้เขาฟื้นฟูนะครับว่ากล้ามเนื้อคอเป็นยังไง แล้วก็ต้องมาดูว่าที่เรานั่งทำงานเฉยๆอย่างนี้เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับอาจจะต้องลงทุนไปซื้อเก้าอี้ที่มันประคองคอได้ที่มันสามารถที่ทำให้กล้ามเนื้อคอไม่ต้องทำงานตลอดเวลา เพราะบางครั้งเราก็ต้องมาผ่าตัดกระดูกคอป้องที่4ป้องที่5เพิ่มนะครับต้องระวัง ถ้าหมดเวลาแล้วบอกนะครับ ปวดตึงคอบริเวณตีนผมด้านขวาล้าวมาถึงไหล่นะครับแล้วก็มีอาการชานะครับจะต้องมีการบริหารอย่างไรนะครับ ปกติแล้วเรื่องของออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะที่ผมมักจะพูดแต่ว่าต้องใช้เวลายาวนานพอสมควร คือเรื่องของเรื่องก็คือว่าเมื่อเรามีอาการที่มันมากกว่าอาการตกหมอนเช่นอาการร้าวขึ้นที่ศีรษะบางคนหวีผมก็ปวดนะครับหรือบางคนร้าวมาที่หัวไหล่เจ็บมาที่รักแร้ลงมาถึงที่ปลายนิ้วหรือบางคนมีอาการชาก็แสดงว่าเราเป็นออฟฟิศซินโดรมขั้นที่2ถึง3ก็คือกระดูกเริ่มเสื่อมแล้วครับเริ่มมีเส้นประสาทที่มันอักเสบและบวมแล้วก็ ขึ้นมาเป็นคล้ายๆใยแมงมุมเต็มไปหมดเลยเนี่ยในกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะลองบริหารกล้ามเนื้อคอก่อนได้ก็ทำได้ครับอาจจะว่ายน้ำท่ากบท่ากบเป็นการบริหารกล้ามเนื้อคอท่าฟรีสไตล์เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างนะครับถ้าบริหารท่ากบยังไม่ดีขึ้นก็อาจต้องปรึกษาคุณหมอกายภาพนะครับว่าจะ train กล้ามเนื้อบริเวณคอบริเวณหน้าอกบริเวณหลังส่วนบนหรือสะบักเนี่ยทำอย่างไรนะครับแต่ถ้าทำแล้วมันยิ่งปวดมากขึ้นก็แสดงว่าเราต้องทำ step หนึ่งก่อนครับคือต้องลดการอักเสบก่อนการลดการอักเสบก็ไล่ตั้งแต่การกินยานะถ้ายังไม่ได้ผลก็ฉีดยาถ้ายังไม่ได้ผลสุดท้ายก็คือ radio frequency ครับเข้าไปเพื่อไปทำลายเส้นประสาทที่เสียให้มันฝ่อไปก่อนนะครับถ้าฝ่อไปแล้ว1ปีมีเวลาฟื้นฟูกล้ามเนื้อแข็งแรงก็จะไม่กลับมาเป็นอีกแต่โดยส่วนใหญ่คนไข้ของผม 80% ครับพอหายดีแล้วไม่ทำอะไรเลยครับ กลับมาใหม่ฮะบางคนบอกว่าโอ้โหตั้งแต่ทำไปแล้วเนี่ยไม่เคยนอนหลับสนิทอย่างนี้มาก่อนนะครับแต่พอถามว่าอีก3เดือนยกได้ถึงกี่กิโลแล้วปรากฏว่ายัง0กิโลอยู่ นะครับถ้างั้นก็อีกปีนึงก็ต้องมาทำอีกแล้วถ้ามันลามไปถึงระยะที่3ระยะที่3คือกดทับเส้นประสาทระยะสุดท้ายของระยะที่3คือต้องถูกผ่าตัดนะครับ คุณแม่เป็นกระดูกทับเส้นประสาทนะครับคุณหมอวินิจฉัยว่าต้องใส่เหล็กประมาณข้อที่1ข้อที่5นะครับแต่คุณแม่ไม่อยากผ่าตัดแก้ไขเลยทำยังไงดีคะก็เปลี่ยนหมอสิคะ <laughs> ไม่หรอกครับคืออย่างนี้ครับต้องไปคุยกับคุณหมอเขาดีๆนะครับว่าเหตุผลในการใส่เหล็กนั้นคืออะไรนะครับคุณหมอในการผ่าตัดหลังเนี่ยจะมีหลายประเภทนะครับในการที่ชอบใส่ instrument หรือตัวเหล็กเข้าไปเพื่อเสริมโครงสร้างคุณหมอกลุ่มนี้ก็จะมองว่าเมื่อใส่ไปแล้วเนี่ยระยะยาวในการฟื้นฟูของกล้ามเนื้อหลังเนี่ยค่อนข้างจะดีตรงที่ว่าคนไข้หลังอ่อนแอก็ไม่จำเป็นต้องบริหารกล้ามเนื้อนะครับพึ่งตัวเหล็กตัวนี้อย่างเดียวนะฮะแต่ในอีกกลุ่มหนึ่งเราจะใส่เมื่อจำเป็นเท่านั้นเราพบว่าถ้าใส่เกิน 2-3 ป้องเนี่ยคนไข้จะมีปัญหาเรื่องหลังแข็งก้มไม่ได้หลังตรงฮะและข้อสำคัญก็คือเมื่อใส่เกิน 2-3 ป้องขึ้นไปอาจจะพบว่ามีปัญหามากกว่าใส่น้อยกว่า3ป้องเพราะฉะนั้นก็ต้องไปคุยกับคุณหมอก็ได้ดีว่ามันจำเป็นขนาดไหนนะครับถ้ายังไม่มั่นใจก็อาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าการใส่เหล็กเยอะๆก็ต้องแผลกว้างขึ้นใช่ไหมครับแผลกว้างขึ้นก็ต้องผ่านานขึ้นเสียเลือดเพิ่มขึ้นก็เสี่ยงเพิ่มขึ้นครับนะฮะ นอนอยู่บนเตียงเดียวกันนะครับคนหนึ่งตื่นเช้ามาปวดหลังอีกคนหนึ่งไม่ปวดก็อธิบายไปแล้วนะครับว่ามันจริงมันไม่อยู่ที่เตียงบางทีอยู่ที่คุณภาพของกล้ามเนื้อหรือบุญเก่า เวลายืนนานๆแล้วทำไมมีความรู้สึกปวดหลังนะฮะ บุญเก่าคือว่าสมัยเด็กๆออกกำลังกายหรือเปล่านะฮะกินนมเยอะไหมนะครับแล้วก็เป็นคนมีวินัยขนาดไหนนะครับนั่งเล่นเกมเยอะไหมจดกดกดจิ้มจิ้มอย่างเงี้ยเยอะไหมนะฮะพวกที่เป็นออฟฟิศซินโดรมส่วนใหญ่ก็ใช้พวกมือถือเล็กๆแล้วก็นั่งดู iPad ทั้งวันนะครับ เวลายืนนานทำไมรู้สึกปวดหลังก็หมายความว่ากล้ามเนื้อหลังรับน้ำหนักตัวเราไม่ได้ครับก็เลยปวดหลังคนปกตินะฮะอายุไม่เกิน60ปีเนี่ยอยากยืนนานเท่าไหร่ควรจะต้องยืนได้อยากไปเดินเที่ยวเท่าไหร่ควรจะต้องเที่ยวได้กลับมามีอาการเมื่อยนิดหน่อยไม่ควรจะปวดหลังถ้าปวดหลังคือผิดปกตินะครับ มีนิ่วในถุงน้ำดีสลายด้วยอุลตราซาวด์หมอบอกว่าไม่ต้องไม่ให้กินแคลเซียมและผักใบเขียวอีกอันนี้ต้องดูภาวะที่การเจาะเลือดครับว่าในปัจจุบันเนี่ยไอแคลเซียมที่ละลายอยู่ในร่างกายเรามันเยอะเกินไปหรือว่าน้อยลงไปแล้วนะครับถ้าน้อยลงไปแล้วก็สามารถทานได้ครับนะฮะ คำตอบของคุณหมอไม่ได้ใช้ไปชั่วชีวิตนะครับใช้สำหรับบางระยะเท่านั้นนะฮะ การกลั้นปัสสาวะเป็นสาเหตุทำให้ปวดหลังได้หรือไม่อย่างนี้นะครับ คนเป็นหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทเนี่ยเป็นตรงแกนกลางของกระดูกสันหลังกล้ามเนื้อตรงส่วนนั้นเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อชั้นในนะฮะเวลาคนตั้งครรภ์จะปวดหลังมากขึ้นเพราะว่าแรงดันมากขึ้นเวลาคน ปวดอุจจาระเวลาจะเบ่งก็จะมีอาการปวดหลังเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นในบางคนครับที่มีแรงดันในช่องท้องมากขึ้นและเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยจะมีโอกาสปวดหลังเพิ่มมากขึ้นนะครับบางคนเขาจะให้มาเลยว่าถ้ามีอาการปวดท้องเมื่อไหร่ก็จะมีอาการปวดหลังขึ้นทันทีอันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกัน